นายคะ ทำไมอยู่ๆถึงแต่งหน้าทาปากขึ้นมาล่ะ เพราะข้าจะไปพบคนคนหนึ่ง ต้องขอบคุณเขาที่ช่วยข้าเอาไว้ นายท่านถูกหวยแล้ว นางในอื่นต้องแต่งตัวเป็น2 ชั่วโมงเพื่อให้ฝ่าบาทสนใจ ฝ่าบาทจะไปเจอท่านที่สวนเหรอ ที่นั่นน่ะ ใครจะไปสนใจ นั่นน่ะสิ ฝ่าบาทอาจจะไปก็ได้ ท่านพี่เจียงสวยสง่ามาก วันนั้นเจอฝ่าบาทที่สวนนั่น ท่านต้องจำได้แน่ๆ น้องชูไปที่นั่นบ่อยๆ ไม่เจอบ้างเหรอ ดูหน้าได้ใจนั่นสิ นางในชูจี น้องจะสง่าเท่าท่านพี่ได้ไงล่ะ ข้าก็แค่ไปซ้อมร้องเพลง ใครจะเชื่อ นางในเจียงเฟิง เอ๊ะ ชูหมิงนี่นา ชูหมิงแต่งตัวสวยแบบนี้จะไปรอเฝ้าฝ่าบาทหรือยังไง เอ๊ะ ไม่ใช่หรอกค่ะ ข้าก็แค่ออกมาเดินเล่นน่ะ อีกอย่างฝ่าบาทงานยุ่งแบบนี้ คงไม่มีเวลามาเดินเล่นแถวนี้หรอก เจ้าจะรู้เรื่องอะไร ได้ยินมาว่าเพื่อจะเอาใจฝ่าบาท ทำเป็นไปทำดีกับเชินแจหยู ใครจะไปรู้ว่านางเชิญแท้งเกือบโดนเรื่องแล้ว นี่เรียกว่าหาเหาใส่หัวชัดๆ <laughs> พูดอะไรกัน นี่ก็ไม่เช้า ข้าขอตัวนะเพคะ ทำเป็นไม่สนใจ ในใจคงอยากอ่อยฝ่าบาทแทบตายแหละสิ พวกเธอคิดว่าฝ่าบาทจะหลงนางไหม ดูหล่อนสิ คงจะชาติหน้าละมั้ง พวกเจ้าคิดดูสิ วันนั้นฝ่าบาทมาเยี่ยมนางเลยนะ ฝ่าบาทเคยเป็นแบบนี้ซะที่ไหนกันล่ะ ไม่สนละ ตามมันไปสิ ไปดูว่าคิดจะทำอะไรกันแน่ ที่นี่ลึกลับขนาดนี้ฝ่าบาทจะมาเหรอ หนาวจังเลย นายคะ ฟ้าจะมืดแล้ว เรามารอที่นี่จะเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ รออีกหน่อยก็แล้วกัน เฉินยี่มีอะไร ฝ่าบาท คนที่ตามนางชูมาบอกว่านางยังอยู่สวนดอกไม้อยู่ขอรับ นั่นสิ วันนั้นที่ปลอมเป็นเฉินยี่นัดนางไว้ งานยุ่งจนลืมไปเลย เฉินยี่ เอาหูมานี่สิ จะไม่โป๊ะแตกใช่ไหม ไปเถอะ ไม่มีใครรู้หรอก เขาอาจจะไม่มาก็ได้ ทำไมเฉินยี่ไม่มา เพราะข้าเถียงเขา เขาเลยโกรธเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ฝ่าบาทอาจจะมาพรุ่งนี้ก็ได้นะเพคะ ใครบอกว่าข้ามารอฝ่าบาทล่ะ อะ แล้วท่านมารอใครกัน คนที่ข้ารอเขาหล่อกว่าฝ่าบาทเยอะมาก เก่งกว่าอ่อนโยนกว่าด้วย เอ๊ะ ที่แบบนี้ฝ่าบาทจะมาได้ยังไง อย่ามาตามยายชูโง่นี่เลย เรากลับกันเถอะ ยายชูหมิงทำเราหนาวตายแล้วเนี่ย ทำไมคนเยอะแบบนี้ ชูหมิงบอกพวกเขาเหรอ ไม่นะ ชูหมิงไม่ได้โง่ แบบนี้ข้ายิ่งเปิดหน้าไม่ได้เลย ท่านพี่ยืนแบบนี้ตั้งนานไม่เมื่อยเหรอ ยังจะมาว่าข้าอีก ชาที่ถือมาทั้งวันยังดื่มไม่หมดอีกเหรอ ชูหมิงหลอกพวกเราหรือเปล่า อยากได้ผ้าห่ม ข้าหนาวจะตายอยู่แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับฝั่งโน้น มีนางในหลายคนมาหาหมอหลวง อะชิว เอ๊ะ พี่คะ นางชูมันแกล้งพวกเรา มันรู้ว่าพวกเราจะตามมันไป เลยตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนี้น่ะ ใช่ มันนี่ร้ายจริงๆ ฉันชูเจีย ไม่ปล่อยมันเอาไว้แน่ อะชิว ท่านพี่ อีกไม่กี่วันก็วันงานแล้ว เราจะเอาคืนมันดีเลยไหม เจ้าหมายถึง พวกนางคิดว่านายไปรอฝ่าบาท เลยแต่งตัวซะสวยตามท่านไป ไม่มีใครรู้ว่าที่นั่นน่ะลมแรงไม่สบายกันไปหมดเลย <laughs> เพราะเฉินยี่เห็นว่าคนเยอะเลยไม่มา ไม่ใช่เพราะโกรธข้าสินะ ค่อยดีใจขึ้นมาหน่อย หลายวันถัดมา ว้าว น้องหมิงเล่นได้เพราะมากๆ นั่นน่ะสิ เสียงนี้น่าจะมีแค่ในสวรรค์นะ เพราะจนพวกเราไม่กล้าขัดเลย น้องหมิงนี่มีพรสวรรค์จริงๆเลย ทำเป็นทุกอย่าง นั่นสิ น่าอิจฉาจัง พวกเขาไม่เคยมาที่ห้องข้า แต่ข้าก็ต้องเล่นตามน้ำไปก่อน ท่านพี่เจียง พี่ชูเป็นแขกพิเศษเลยนะเพคะ เชิญนั่งก่อน เสี่ยวหยา ไปเอาชามาให้พี่ทั้งสองหน่อย พวกน้องว่างจังเลยนะ ไม่เตรียมตัวหน่อยเหรอ งานจะเริ่มอีกไม่กี่วันแล้ว งานที่ว่าน่ะ เป็นยังไงเหรอเพคะ ว้าว ชุดนี้งามจังเลย งานกวนเหลียนเป็นงานยิ่งใหญ่ของวังพระมเหสี จะนำพาพวกเราทุกคนไปไหว้เทพเจ้าดอกไม้ชมนกชมไม้ปล่อยโคม ที่สำคัญฝ่าบาทก็มาด้วยนะ น้องหมิงเงียบเหงามาตลอด ไม่ค่อยได้รับรางวัลอะไร ที่ข้ามีชุดไหม มันเล็ก ข้าใส่ไม่ได้ ให้เจ้าแล้วกันนะ ถ้าหากวันนั้นเจ้าใส่ชุดนี้คงจะสวยงามน่าดู ฝ่าบาทต้องสนใจแน่ๆ ชุดนี้ดูก็รู้ว่าเป็นผ้าไหมอย่างดี ข้าไม่กล้ารับเอาไว้หรอกเพคะ เมื่อก่อนเราอาจจะทำไม่ดีกับเจ้า นี่ถือว่าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆ ถ้าเจ้าไม่รับไว้แสดงว่าไม่ให้อภัยพวกเรานะ นั่นสิ รับไว้เถอะ ปฏิเสธยากนะเนี่ย ฝ่าบาทจะมาจริงเหรอเพคะ ว้าว เข้าวังมานานขนาดนี้ยังไม่เคยเห็นฝ่าบาทเลย แน่นอน ทุกปีฝ่าบาทจะมาต้องแต่งตัวให้สวยๆล่ะ 3 วันถัดมา นายคะ วันนี้มันวันงานท่านใส่ชุดนี้เหรอ ทำไมชุดข้าไม่ดีเหรอ ไม่โดดเด่นเลย ชุดข้ายังดูสวยกว่าอีก ทำไมไม่ใส่แบบนี้ล่ะคะ ไม่มีอะไรนี่ ข้าก็แค่ไม่อยากแต่ง ไม่อยากเป็นที่สนใจของคนอื่น ก็เพราะว่า เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมข้านึกถึงเฉินยี่แล้วต้องยิ้มด้วยล่ะ เขาก็แค่เคยช่วยข้าครั้งเดียว แล้วก็แค่หล่อนิดหน่อยเอง งานกวนเหลียน จัดโดยพระมเหสีให้ทุกท่านไหว้เทพเจ้าขอให้ทุกคนปลอดภัยแข็งแรง ทุกอย่างราบรื่น จิ้งเอ๋อหน้าตาดูเหนื่อยมากเลย ทำงานหนักก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ เอ๊ะ ท่านแม่ เรื่องน้ำท่วมประชาชนตายไปเป็นแสนฝ่าบาททรงเครียดกับเรื่องนี้มากนะเพคะ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เสียงเขาคุ้นจัง เสี่ยวหยิน เจ้าใส่สีฉูดฉาดมาก ข้าเพิ่งสังเกตพวกเจ้าใส่สีจืดมากเลย ทำยังไงดี ชู ฝ่าบาทกับพระมเหสีจะมาแล้ว หน้าตาก็ ถึงเขากับเฉินยี่จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ก็ไม่น่าจะเหมือนกันขนาดนี้นะ <laughs> เอ๊ะ เมื่อกี้ เหมือนเขาจะยิ้มเลย เขายิ้มกับข้าเหรอ หมายความว่ายังไง เอ๊ะ เจ้าใส่สีแดงเขียวแบบนี้มางานนี้เหรอ มาจากวังไหนเนี่ย เขาเพิ่งมาใหม่จากวังเกอหยางเพคะ ไม่รู้จักกฎมารยาทเหรอ ไม่มีใครบอกเขาได้ยังไง เอาออกไปเฆี่ยน80ที นางที่ดูแลวังเกอหยางด้วย 80ทีนี้คงตายละมั้ง เพราะว่าเขาห้ามใส่สีฉูดฉาดในวันงาน ใส่ได้แต่สีอ่อนๆนะ ต้องโง่แน่ๆถึงแต่งแบบนี้มา เอ๊ะ เป็นแบบนี้เหรอเนี่ย ถ้าข้าใส่ชุดที่พวกนั้นให้มา คนที่โดนคงเป็นข้า มเหสีโปรดให้อภัยข้าด้วย ข้าไม่ทราบจริงๆ แต่เจียงเฟิงกับชูเจียตั้งใจจะทำร้ายข้า แต่เสี่ยวหยินกับหลงกล 80 ทีกับผู้หญิงบอบบางแบบนั้นจะไหวได้ยังไง มเหสีคะ ข้ามีอะไรจะพูด นางชู กล้าดีนัก คำโบราณพูดไว้ว่าผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด น้องหยินเขาเพิ่งจะมาใหม่ เขาไม่ทราบกฎ ทำไมท่านต้องลงโทษเธอด้วยล่ะ ทำผิดกฎใหญ่แบบนี้ เพราะแค่ไม่รู้เลยไม่ลงโทษงั้นเหรอ เจ้าอยากจะโดนลงโทษด้วยหรือไง ชุดท่านเองก็ชุดกระโปรงมาจากไหมพิเศษ เครื่องหัวก็เป็นของนำเข้า ทั้งตัวมีกลิ่นน้ำหอมจากฝั่งตะวันตก นี่ก็เป็นการแต่งหนัก ไม่ใช่เหรอ ถ้ากฎบอกให้แต่งได้เบาๆ ท่านก็ละเมิดกฎไม่ใช่เหรอเพคะ เจ้าปากดีนักนะ ฮองเฮาสั่งให้รีบไปที่ไหว้เจ้าเพคะ ชูหมิงมีมารยาทกับมเหสีหน่อย มเหสี ก็อย่าทรงกริ้วเลยวันนี้เป็นวันดี ปล่อยพวกเขาไปเถอะ เฮ้ ฮึ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า ข้าต้องตายแน่ๆ รีบไปเปลี่ยนชุดเร็วเข้า เริ่มพิธีได้ ขอให้เทพเจ้าคุ้มครองเราจากสิ่งชั่วร้าย คุ้มครองให้ประเทศชาติราบรื่นทุกอย่าง ขอให้พรเรา จิ้งเอ๋อ นางในเมื่อกี้ ข้าเห็นแล้วน่าสนใจดี ชื่ออะไรนะ นางชื่อชูหมิงขอรับ จริงๆ นางใจน้อยเหมือนกระต่าย บางทีก็กลัวอะไรจนตัวสั่น แต่บางทีก็ใจกล้าออกมารับแทน โง่มากเลย ว้าว สวยจัง เสียดายนางชูหมิงไม่ได้ใส่ชุดนั่นมา นั่นสิ ไม่งั้นมันคงโดนเฆี่ยนไปแล้ว แต่เซียวหยินเกือบจะเป็นแพะรับบาปไปแล้ว ดูน้ำหน้ามันสิ คิดจะอ่อยฝ่าบาทก็สมควรโดน พวกเจ้าคิดจะทำร้ายข้าจริงด้วย สิ่งที่พวกเจ้าพูดข้าได้ยินหมดแล้วนะ ข้าไม่เคยทำอะไรกับพวกเจ้า ทำไมต้องมาทำข้าด้วย โดยใช้วิธีสกปรกแบบนั้น เกิดทำร้ายคนอื่นด้วยนะ เจ้าได้ยินแล้วไง ใหญ่โง่แบบเจ้าทำให้มเหสีไม่พอใจ จะอยู่รอดได้สักกี่วัน ใช่ ข้าอาจตายได้ แล้วข้าจะกลัวเหรอ ใครที่ทำร้ายเพื่อนข้า ข้าจะไม่ปล่อยเอาไว้แน่ เพราะฉะนั้น อย่ามาลองดี นี่เจ้า พวกเราก็แค่หยอก น้องชูอย่าจริงจังสิ ชูหมิง เอ๊ะ ขันที กว่าจะเจอฝ่าบาทเรียกให้ไปพบที่วังจิงหลินขอรับ เอ๊ะ จิงหลินเป็นวังของฝ่าบาท ไม่เคยมีใครถูกเชิญไป เป็นเรื่องดีหรือไม่ดีเนี่ย ข้าขอถาม ท่านไม่ต้องสงสัยหรอกขอรับ รีบไปเถอะขอรับไปชุดนี้แหละ งั้นก็ได้ เอ๊ะ ห้องนอนฝ่าบาททำไมถึงเป็นมันล่ะ อาจจะโดนเรียกไปลงโทษก็ได้นะ ขันทีไม่ได้บอกว่าห้องนอนนี่ นั่นสิ ไม่ได้พูดสักหน่อย วังจิงหลิน ทำไมฝ่าบาทต้องเรียกข้าไปพบ เขาเดาใจยาก ข้ากลัวมาก ถ้าเฉินยี่อยู่ก็ดีสิ ขันทีบอกให้ข้าเดินเข้ามาเอง ไม่เห็นมีใครเลย ทหารล่ะ สาวใช้ล่ะ เอ๊ะ แปลกจัง ฝ่าบาทอยู่คนเดียว วังใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ต้องเหงามากแน่ๆ ข้าน้อยเข้าพบฝ่าบาท ห้องนอนก็ไม่อยู่ เตียงใหญ่จัง คนสัก 7-8 คนยังนอนพอเลย หรือฝ่าบาทนอนกับคนเยอะขนาดนี้ หยุด ข้าคิดอะไรเนี่ย เอ๊ะ ตรงนั้นมีห้องใหญ่อีกห้องใช้ทำอะไรกันนะ เหมือนจะเป็นที่แช่น้ำ เอ๊ะ มีคนนี่ ฝ่าบาทดูเหมือนว่า หลับ ข้าควรทำไงดี 1 ปลุกให้ตื่น แล้วใครจะกล้า ถ้าอารมณ์เสียขึ้นมาจะทำยังไง กล้าทำข้าตื่นเหรอ สมควรตาย 2 กลับวางตัวเองไปเงียบๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ย่อง ย่อง 3 คุกเข่ารออยู่ที่นี่ 2 ข้อแรกอาจมีปัญหาได้ ข้อ 3 ละกัน ปลอดภัยดี เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ อ้า นี่มันตัวอะไรเนี่ย มันจะกินข้าเหรอ เมียว อย่าทำร้ายนางสิ เมียว เขาพูดอะไร ฝ่าบาทรีบหนีเถอะเพคะ ไม่ต้องดมแล้ว ข้าร่างกายอ่อนแอไม่มีเนื้อให้เจ้าหรอก เอ๊ะ ไปแล้วเหรอ ชูหมิง ทำไมเจ้าถึงใจกล้านัก กล้าเข้ามาห้องข้า ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าไม่มีประสงค์ร้าย เจ้าโดนกัดตายไปแล้วนะ ฮะ เป็นสัตว์เลี้ยงของท่านเหรอ ใช่แล้วล่ะ แต่ว่าเจ้า ใครบอกให้เจ้าไม่มีมารยาทแบบนี้ นั่นสิ ข้ายังไม่ได้เคารพ ตกใจจนเอ๋อ อภัยให้ข้าด้วย ข้าน้อยเข้าพบ เอ๊ะ เปียกหมดเลย อะ ขายขี้หน้าชะมัด เป็นอะไรไป ลุกไม่ได้เหรอ ข้าไม่เป็นไรเพคะ เมื่อกี้บาดเจ็บหรือเปล่า เดี๋ยว ไม่ต้องเข้ามาใกล้แล้ว ข้าไม่เป็นอะไรเพคะ เอามือมาสิ ฮะ อะ นี่มันดำเนินเรื่องไปถึงไหนแล้ว เดาไม่ถูกเลย หน้าอก เอ้ย ข้าเมาไปหมด ข้าไม่เคยรู้เลยว่าฝ่าบาทคิดอะไรอยู่ ยายนี่ดูตัวเล็กๆทำไมหนักแบบนี้นะ นั่นไง มีแผลจริงด้วย เล็บแมวมันคม เอ๊ะ ต้องทำแผลนะ ฝ่าบาท เอ๊ะ ทำไมวันนี้แปลกจัง อยากโดนจับหัว อยากโดนหอม เชอะ ข้าเป็นใคร ข้าอยู่ที่ไหน เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ข้าก็เปียกอีกแล้ว เจ้าจะชดใช้ยังไงเนี่ย เอ๊ะ เจ้ามาเปลี่ยนชุดให้ข้า ถ้าทำได้ดี ข้าก็จะไม่เอาเรื่อง เอ๊ะ เพคะฝ่าบาท ข้างหน้าด้วยสิ เพคะ ตรงนี้มันทำยาก อายุเท่าไหร่เนี่ย สวมชุดเองก็ไม่เป็นหรือไง เมื่อกี้ใจข้าชอบเฉินยี่ไม่ใช่หรือไง หรือว่าข้าเป็นคนเจ้าชู้ เฮ้ย จิตใจย่ำแย่อีกแล้ว จะว่าไป ถ้าเข้าวังมาก็เป็นผู้หญิงของฝ่าบาท ชอบใครไม่ได้อยู่ดี ข้ามีคำถาม เจ้าไม่เหมือนคนพวกนั้นที่ตั้งใจหลอกล่อข้า แต่ที่แห่งนี้ก็ต้องแข่งแย่งกันไม่มีใครพิเศษ เพราะฉะนั้นชูหมิง เจ้าเข้าวังมาทำอะไรกัน เจ้ามีอะไรปิดบังข้าหรือ เอ๊ะ